โอ้ สวัสดีครับ Hi guys ไม่ได้มาไลฟ์ในอินสตาประมาณสี่ชาติ ไม่ได้สามชาติ สี่ชาติ สวัสดีครับทุกคน เพราะว่าหลังๆไว้เป็นไลฟ์ใน TikTok เยอะกว่า แต่ก็ไม่ได้มาไลฟ์นานละ ใน TikTok ก็ด้วย ล่าสุดเมื่อสองอาทิตย์ก่อนมั้ง แต่ถ้าใน ไอ จี น่าจะ so early อะไรครับตู้ มาสิ ไปไหน จริงเหรอ เปล่า รอผ้า from Bangkok จ้ะ นี่รออยู่เนี่ยแหละ ไป <coughs> Morning here at eight Te amo hola บางทีก็ไม่ได้มีแค่กล้วยหอมป่ะหอแก้มผมก็หอมเหมือนกัน ค่ะ เล่นไปแล้วด้วยอันเนี้ย สวัสดีครับผม Good morning uh, your Thai is so good. Thank you. I'm practice my Thai so much around eight months for learning Thai language is so hard. จริงๆ ไม่ค่อยไทยเลยครับแบบพูดไทยได้นิดหน่อยครับ Hola. Hola Latino te amo. Uh, Ohio. Long time no see guy, right? <coughs> So, are you ไปไหนเอ่ย ไม่ได้ไปไหนจ้าคุณ เจ เค ฉันมาซักผ้าเด้อ แล้วฉันก็แบบ ตรงที่นั่งคนขับอ่ะ มันร้อน ฉันก็เลยปีนตัวเองมานั่งข้างหลังเฉยๆเพราะว่าแดดมันส่อง เออ แค่นั้นแหละ เออ เมื่อกี้พี่ไปซื้อไอ้นั่นด้วย ที่เราไปกินกาแฟผิด ผิดคนละ วันวีคที่แล้ววันพุธ เจ เค เธอไม่เคยไปวิ่งกับฉัน หยุด แค่จะบอกว่าไปช่างมัน แค่ไปซื้อกาแฟให้เราไปกับเต็มดวงกับคิวคิว นั่นแหละเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ภาพมันอบอยู่ มันยังไม่เสร็จ สวัสดีครับ เอ่อ Hola mai te bien te amo พี่ไมค์คะ Not going just อบผ้าพูดว่าอะไรนะ ลืมอีกแล้ว อบผ้า dyeing my clothes หรอ waiting for finish my อบผ้า you know like a washing and dye น่าจะ dye ปะถ้าจะไม่ผิด ครับ Mabuhay selamat malam sayang Xin chào kamu เป็นไร ฉันยังไม่หลุดฉันยังไม่หยุดหยุดท่านี้ด้วยนะ Is you guys um, watching me live on TikTok ไหม ที่บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าหรอคะ ไม่มีถึงต้องมาซักไง เหงาสุดๆ มาซักด้วยกันไหมล่ะ I love you Philip มาคิตะ Xin chào kamu Hola ตินอืมอันนี้ยากละ อันนี้ค่อนข้างที่จะป่า <laughs> And by the way, Merry Christmas, because of that I like um I post my uh, picture on X and I said like uh, every day on November every day on November and October is Christmas Day. Merry Christmas. เจอตัวให้ได้ก่อน ใครกันแน่ที่ <laughs> อย่าพูดเลยโต้อาคู Merry Christmas <laughs> that I say ครับ นั่งเรียนอยู่ฮะ ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ Okay, maybe it's around ten minutes before I go. Mm, what is your plan for Christmas and New Year คะโอ้อ่าโอเคโอ้ชินโฮมมาหรือยังอ่ะ มีใครตื่นบ้างยังครับอ่า by the way um อ่า if อะไรวะอ๋อคิดไม่ออก <laughs> อ่า my birthday ไม่ใช่สิ อะไรอ่ะ มันจะขึ้นวันที่สามอ่ะ เฮ้ยทำบุญยากละ เป็นศัพท์ที่ไม่ค่อยใช้ไง ทำบุญภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรอ่ะ ยากละศัพท์ความดีไม่มีละไม่ไม่มีคลังละคลังศัพท์ความดีในหัวคือไม่มีมีแต่คำแบบ <laughs> ยากละ ยาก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  จะชวนทำบุญนี่ชวนไม่ถูกเลย ยากอืมทำบุญภาษาอังกฤษพูดอะไร ไม่มีอะไรไหมแค่จะชวนเฉยๆว่าวันที่ <coughs> วันที่สามเอ่อ December วันที่สามธันวาคมนะครับ ก็ลงทะเบียนกันได้ที่ชินโฮมนะครับ ผมไปทำบุญวันเกิดวันที่สามธันวาที่ปากเกร็ด เออ นั่นแหละ เออ ขอโทษนะ ภาษาอังกฤษ I'm sorry for um, for <laughs> international fam นะครับ so um um <clears throat> I don't know this word um ทำบุญนะทำบุญ is if you like a ทำบุญบริจาค เออศัพท์ความดีมันยากจัง ทำบุญ make something good um and <laughs> เฮ้ยทำบุญพูดยังไงอะทำบุญ make make a mer- make a merit make a merit of for my birthday uh you can register at Chin Home นะครับ on on third December um we just like uh make a merit and yes project two น้องจูน thank you so much ครับผม project to charity on my <laughs> series birthday นะครับ on third on third December <laughs> okay you can register uh and <laughs> and more information on Chinnarat Home <laughs> นะครับ oh, sorry I said about um, the good good vocab um something good not I can นึกอันนึกไม่ออกอ่ะ <laughs> no คลัง <laughs> โอเค นั่นแหละ ไม่มีอะไร แค่นั้นเฉยขอโทษศัพท์ความดีมันแบบไม่มีในหัวไงบอกว่า the good vocab or something good not happen to me สุดๆ so sorry about that นะคะ ก็ไปเจอกันได้นะครับ วันนั้นก็จะเป็นวันอาทิตย์ on Sunday third December นะฮะ ก็อืมก็น่าจะหลังจากงานวิ่งแหละวันนั้น Hola Mexico ฮะจ้ะครับผม Well, bye, see you again. Um ครับ Yes. Because English is very hard to understand. Hi from Colombia. My gente Latino. Te quiero. Hola ครับก็เดี๋ยว um I have to go around five minutes. Um take care of yourself, everyone. Just to chat with you, so long time no see on uh, Insta Live, and Merry Christmas again. ไหลแล้วเนี่ย จะไหลยังไม่เสร็จ คิดถึงพี่แจ็คขอบคุณครับ Post for photo you เอ่อ บาร์แล้วไงต่อดี ฮะขี้เกียจสุดๆไปเลย ไหนดูซิ question no question yet อันนี้อะไร You is cute thank you นะครับผม ลงทีทีน้องจ๋าลงทีทีเยอะๆนะคะ ลง TikTok นะคะ โอเค not ที ที TikTok โอเค เด็กบอกว่าเคยเจอด้วย คำว่าเด็กคืออะไรครับ ฮะ เอาชื่อ ฮะ ไม่เจอเลยนะ สบายดีไหม อ๋อ เด็กก็คือหมายถึงน้องๆที่เรียนใช่ไหมขอโทษ แซวเร็วสุดๆ แซวเร็วเกิน พี่เนี่ยอยู่มอ อ่า hi perform how are you um eighteen ครับ just eighteen เด็กนักเรียนอ๋อขอบคุณนะบ้าโบ พี่ใส่แมสมั้งมัน <laughs> มันเลยอาจจะแบบ อืม ไม่ควรโดดเรียนจ้า แต่จริงๆก็โดดแล้วแหละ เพราะตอนนั้นเราก็โดดเหมือนกัน <laughs> แต่แต่ต้องต้องอ่านแล้วก็สอบให้ได้นะ เออ แต่นี้ก็สอบไม่ได้หรอก เราเล่นไม่ดีนะครับ เออเดี๋ยวไปแล้วเด้อ เจอกันนะครับทุกคน um, I will read a comment around one minute แล้วบอก Cambodian สวัสดีครับ เรื่อยๆเลย เราชื่อเรื่อยๆแบบเรื่อยแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย <laughs> เรื่อยๆ Uh, love you guys so I might be an extended port to put อะไร um in England ครับเป็นกินแล้วเหรอ ใช่ครับเตรียรเกรดมีอุ ฮึรังสิตที่ว่าร้ายวิจัยร้ายยิ่งกว่า สิ่งที่ร้ายกว่าวิจัยคือรู้ไหมคืออาจารย์ กระซิบเลยคืออาจารย์ ถ้าใครเจออาจารย์ที่ดีก็จะดี แต่ว่าถ้า พูดยากอ่ะแต่ตอนนั้นมันก็ก็โอเคนะของมันก็ดีนะหมายถึงว่า อาจารย์น่ารักอะไรก็แต่หมายถึง คือพูดไม่ถูกอ่ะจำได้เลยอ่ะ บางอันคือแบบ แก้จุดเดิมเหมือนส่งไปแล้ว แก้ใหม่ แก้อีกรอบ แล้วก็แก้อันเดิม แล้วก็เอ้า ก็เป็นจุดสุดท้ายก็กลับมาจุดเดิม จุดที่เราเคย จุดที่เราเคยทำปกติอะไรเงี้ย เออ แต่ก็นั่นแหละเนาะก็ มันถึงเป็นวิจัยไง เพราะมันก็ทำไม่เก็บไม่สิ้น แก้ไม่จบไม่สิ้น ไปจำไว้ตอนไปทำวิจัยเสร็จใช่ไหม research ก่อนจบอะ โอ้โห ตอนผ่านแล้วนะ ถ่ายรูปแล้วไหว้แบบตอน final คือไหว้อย่างเงี้ยแหละ ไหว้เล่มอะ <laughs> ผ่านเถอะ ตอนนั้นทำเรื่องอะไรวะ <laughs> เธอจำไม่ได้แล้วโคตรแบบปวดหัว อ่า ครับ In so can can you like um type in English ได้ไหม <laughs> พี่ไหมไม่ใช่รอเรือกะลันนะคะ คอควายกะลันค่ะ อันนี้ ใช่คุณมีไฟสองอันที่จมูกถูกต้องนะครับ Wanna meet you again? Yes, me too. ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยุงนะคะใน TikTok เคยพูดเขามีคนเคยบอกว่า ยุงเกาะจมูกพี่ไหมแบบหืมหนูลูก ไม่ใช่ยุงค่ะ <coughs> ยาม sir ยาม miss sir I love you kiss I miss you Okay I have to go guys so อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางดวงใจนั้นมีแค่คุณ <laughs> ทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณ วันพ่ออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครไปแล้วนะครับไปเอาผ้าละเพราะว่าผ้าเสร็จละ เจอกันนะ มันไหลลงเยอะแล้วมันแบบ <laughs> หยุดไหลก่อน ไว้คุยกันไหมครับ ก็เจอกันได้ใน TikTok นะครับ ถ้าเวลาไลฟ์หลังๆไปไลฟ์ในนู้น เพราะว่ามันดูเงียบดี <laughs> คือ โอเค I have to go. Have a good one, guys. Talk later. See you soon. Don't don't forget about that I said uh the charity on my birthday project นะครับ on Sunday December Sunday third December นะครับผม โอเค bye bye มาตอนนี้ เจอกัน Adios amor mio บ๊ายบาย ciao ciao ครับ ใช่ยังแล้วใครไม่ไป นี่ค่ะ คนที่ไม่ไปอยู่ตรงนี้ จะไปเท่ากับอะไร ทำไมตรงนี้มันชอบเด้งขึ้นมาแต่มันไม่ขึ้นอะไรมาเลยวะ งงอะ ไปละบ๊ายบายครับ เจอกันทุกคน จะบอกฝันดีแล้วเมื่อกี้ <laughs> บ๊ายบาย